หุ้นไทยหาก้นเหวจุดต่ำสุดสะดือมหาสมุทรไม่เจอฝรั่งทิ้งหุ้นชนิดที่แตะหลักหนึ่งแสนล้านบาทเกิดขึ้น สิบเจ็ด มิถุนายนจนได้สำหรับภาวะตลาดหุ้นไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับทุกวันนี้นะฮะตลาดหุ้นไทยบางคนก็บอกว่าสารวันเตี้ยลงนะครับและคำที่หลายคนพูดกันแบบติดปากก็คือว่าตกลงเนี่ยหาก้นเบื้องลึกของดัชนีหุ้นเนี่ยเจอกันแล้วหรือยังคือเขาเรียกว่า new low นะฮะคือตลาดหุ้นต่างประเทศตอนนี้เขา new high กันแบบชนิดที่วันต่อวันสัปดาห์ข้ามสัปดาห์เดือนต่อเดือนแต่พอหันมาดูตลาดหุ้นในแถบเอเชียแล้วโดยเฉพาะยิ่งในอาเซียนเจาะลงมาที่ตลาดหุ้นไทยก็เรียกว่า new low กันอย่างที่จริงๆไม่อยากจะพูดคำนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันเกิดขึ้นจนได้วันนี้ที่เราพูดถึงประเด็นตรงนี้ก็คือความน่าสนใจว่าฝรั่งเมินจริงๆนะครับกับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงประมาณ สิบแปด วันทำการที่มันมีจังหวะการขายที่พุ่งสูงสะสมขึ้นมาอย่างมากจริงๆการขายของนักลงทุนต่างประเทศนั้นมีให้เห็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาแล้วนะครับโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเราย้อนกลับไปตามสถิติกันนิดหนึ่งเนี่ยนะครับวันนี้ทำไมเอาเรื่องนี้มาเล่าก่อนเพราะว่าคือตลาดหุ้นไทยอยู่ได้ด้วยตลาดหุ้นหลายฝ่ายเหมือนกันนะครับและหนึ่งในนั้นก็คืออะไรฮะก็คือตลาดหุ้นของทางด้านของอะไรบ้านเราที่มีแรงซื้อจากด้านของต่างประเทศเข้ามานั่นเองนะครับทีนี้แรงซื้อจากทางด้านของต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยผมมีสถิติให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลาดหุ้นไทยนะนะครับหุ้นไทยเนี่ยต่างชาติเขาซื้อสะสมหุ้นไทยถึง สองจุดศูนย์สอง แสนล้านบาทนั่นคือปี หกห้า พอเสร็จปั๊บเข้า หกหก เนี่ยนะฮะจนกระทั่งตัวเลขเนี่ยไล่มาเรื่อยๆนะครับเอาปี หกหก ทั้งปีก่อนยังไม่นับ หกเจ็ด เนี่ยนะฮะหกหก มาเรื่อยๆเนี่ยนักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยตอนนั้นเนี่ย สองจุดหนึ่งสาม แสนล้านบาท เพราะฉะนั้นแสดงว่ายอดซื้อสุทธิของนักลงทุนเนี่ยตั้งแต่ต้นปี หกห้า จนกระทั่งถึงต้นปี หกหก เนี่ยมันติดลบเข้าไปแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านอตีซะว่าเขาขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแหมฝรั่งใจดีก็มีนะฮะเดี๋ยวหลายคนอาจจะแปลกใจเอ้า แล้วทำไมขายล่ะรู้ว่ามันจะขาดทุนตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งลงทุนกันยังไงอย่าลืมนะครับว่าทุนหรือกองทุนต่างประเทศนั้นเขามีตลาดหุ้นอยู่ทั่วโลกครับงั้นบางตลาดหุ้นที่คิดว่ามันไม่มีความสดใสหรือว่ายังมีปัจจัยที่ซุ่มที่มันเสี่ยงสูงๆเนี่ยนะครับพร้อมจะขายแล้วไปเวทชั่งน้ำหนักถัวเฉลี่ยกับตลาดหุ้นอื่นที่สดใสมากกว่าจึงเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากๆเพราะฉะนั้นนี่คือสถิติที่ หกห้า เขาซื้อตั้ง สองจุดศูนย์สอง แสนล้านเสร็จแล้วพอมาปี หกหก ขาย สองจุดหนึ่งสาม แสนล้านจนกระทั่งมาถึงล่าสุดในวันนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับถึงได้บอกท่านผู้ชมครับว่าหนึ่งแสนล้านสำหรับการขายสุทธิของทุนต่างประเทศเกิดขึ้นจนได้ในปี หกเจ็ด ก็คือวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ที่ผ่านไปซึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์ด้วยนะครับด้วยเหตุผลต่างๆท่านผู้ชมก็คงเห็นไปแล้วอาจถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าที่เหลือของ หก เดือนสุดท้ายปีนี้ท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรน้อยที่สุด หุ้นคอนโดคริปโตส่งมาเลยเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะลงทุนอะไรน้อยที่สุดนะครับทีนี้ด้วยหลักที่มันขายกันถึงระดับหนึ่งแสนล้านเรามาดูตัวเลขกันชนิดลงเป๊ะๆกันนิดหนึ่งครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่นักลงทุนต่างประเทศถล่มขายหุ้นไทย สองพันเจ็ ร้อยหกจุดสองแปด ล้านบาทเยอะอีกแล้วนะครับนะฮะทีนี้ท่านนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงสิบเจ็ดมิถุนายนและนับเฉพาะวันทำการนะครับเราก็จะพบว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นขายหุ้นสุทธิเฉพาะในมิถุนายนจนถึงสิบเจ็ดมิถุนายนสะสม หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดหก ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าแค่เฉพาะมิถุนายนเนี่ยนะครับตอนนี้การขายหุ้นในเดือนมิถุนายนเพียงแค่สิบเจ็ดวัน ตอนนี้เฉียดๆจะ หกเปอร์เซ็นต์ ละหลังจากเมื่อวานเนี่ยเรานับกันดูก็ลบ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงทีเดียวนะครับในเดือนนี้และที่สำคัญต่อไปก็คือว่าท่านนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิบเจ็ดมิถุนายนต่างชาติขายหุ้นสะสมทะลุหลัก หนึ่งแสนล้านเป็นครั้งแรกในรอบปีนี้เกิดขึ้นเมื่อวานครับก็คือ หนึ่งแสนสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้านบาท เป็นไงฮะนี่คือสิ่งที่ความไม่มั่นอกมั่นใจของต่างประเทศเกิดขึ้นอย่างชัดเจนที่สุดเลยนะครับและนั่นก็หมายความว่าอะไรครับพอเรานับตัวเลขเนี่ยนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สิบแปด วันทำการที่ฝรั่งนั้นขายลูกเดียวไม่มีมองกลับมาซื้อเลยแม้แต่วันทำการเดียวเลยทำให้ สิบแปด วันทำการของการทิ้งหุ้นไทยของต่างประเทศสุทธิ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกหก ล้านบาท นั่นก็เป็นการทิ้งหุ้นของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นไทยที่ยาวนานที่สุดในรอบ สี่ เดือน สาม สัปดาห์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วนะนับตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมาคือพูดง่ายครับฝรั่งไม่เคยเมินหุ้นไทยยาวนานขนาดนี้เลยนะฮะนี่ สิบแปด วันทำการนี่เท่ากับว่าเกิน สอง สัปดาห์ทำการติดๆเข้าไปแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยนักลงทุนต่างประเทศเองเขาก็มองเห็นนะครับคือเขามองเห็นทั้งปัจจัยพื้นฐานเขามองเห็นทั้งปัจจัยความผันผวนเฉพาะหน้ากับตลาดหุ้นไทยที่มีอายุมาไม่ต่ำกว่าร่วมๆห้าทศวรรษด้วยกันนะครับและโดยเฉพาะยิ่งนับตั้งแต่นะครับปัจจัยหลายอย่างที่เกิดขึ้นถ้าไล่เรียงกันมีอยู่สามปัจจัยหลักเลยครับหนึ่งภาวะเศรษฐกิจไทยมันลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ไปไหนไกลจริงๆนะครับตัวเลขก็ถูกลดเป้าจากสำนักวิจัยต่างๆชื่อดังรวมถึงสำนักเศรษฐกิจที่เป็นแบบอิสระระดับต่างประเทศผมหมายถึงอย่างเช่น ไอ เอ็ม เอฟ World Bank จะ เอ ดี บี อะไรก็แล้วแต่นี่คือประเด็นแรกประเด็นที่สองตามมาก็คืออะไรครับสภาวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความอื้อฉาวของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคงไม่ต้องแจกแจงกันในรายละเอียดนะครับว่ามีกี่บริษัทและปัญหาของแต่ละบริษัทนั้นอยู่ตรงไหนโดยรวมก็จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบัญชีและการเงินที่มีการลักษณะ ไม่แสดงข้อมูลที่เท็จจริงและทำให้นักลงทุนนั้นเจ็บปวดระทมขาดทุนหากำไรไม่เจอดอยแล้วดอยเล่านะครับนี่คือสองปัจจัยหลักๆที่เจอและสิ่งที่มองต่อไปเป็นปัจจัยที่สามที่ต่างประเทศเขามองก็คือว่าเสถียรภาพทางการเมืองไทยดูเหมือนจะงอนแง่นและเปราะบางถอยกลับเข้ามาสู่จุดนี้กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎเกณฑ์หลักการของการเลือกตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฝรั่งเขาก็งงๆไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็สิ่งที่บอกไปก็ว่าอย่างวันนี้ สิบแปด มิถุนายนซึ่งตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่ตอน แปดโมงห้าสิบห้า นาทีเนี่ยอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยนะครับการตัดสินสี่คดีต่างๆของศาลรัฐธรรมนูญก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่จึงเป็นสิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศเขารอคอยว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือปัจจัยเฉพาะหน้า ส่วนปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานที่มีผลต่อปัจจัยพื้นฐานการลงทุนในตลาดหุ้นไทยคือสองปัจจัยแรก ทีนี้คำถามจะเกิดขึ้นทันทีครับว่าถ้าวันนี้การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญออกมา สมมุติส่งผลในทางบวกต่ออารมณ์ของตลาดหุ้นไทย แล้วหุ้นไทยจะฟื้นได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ขอยืนยันได้เลยนะครับว่าต่อให้วันนี้ผลการตัดสินออกมาทางบวก หุ้นไทยก็จะไม่เด้งกลับไปในจุดที่ควรจะเป็น เพราะเนื่องจากว่าถูกดึงโดยปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และปัจจัยพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของแม่เหล็กหรือเสน่ห์ในการที่จะลงทุนหาผลตอบแทนจากตลาดทุนที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดหุ้นก็ดี ไม่ว่าจะเป็นตลาดตราสารหนี้ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นกู้ก็ดีนะครับ ทั้งสามตัวนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาทั้งตลาดกลาง ทั้งหน่วยงานกำกับดูแล ทั้งทางด้านของผู้ที่เป็นเจ้าของหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้หรือว่าหุ้นสามัญ รวมไปถึงนักลงทุนเองตอนนี้ก็พยายามมองหาโอกาสที่ดีที่สุด ซึ่งก็ยังมองไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นการที่ต่างประเทศขายหุ้นไทยแตะ หนึ่งแสนล้านบาทเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นสัญญาณไม่สู้ดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ และจากนี้จะขายต่ออีกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะ ขึ้นอยู่กับวันนี้อีกเหมือนกันนะฮะ คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญถ้าออกมาในทางลบที่ส่งผลต่อโอ้โหความน่ากลัวต่อการลงทุน ความน่ากลัวต่อการหวังผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นจากปัจจัยที่มันเริ่มเหวี่ยงมากยิ่งขึ้น หุ้นไทยก็มีสิทธิ์ลงต่อนะฮะแหมตอนนี้นักวิเคราะห์นักกลยุทธ์หลายสำนักหลายสำนักบอกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถ้าวันนี้ผลตัดสินออกมาในทางลบนะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมไปนะครับว่า เวลาที่เหลือในปีนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรน้อยที่สุดสามอย่างให้เลือกเลือกเพียงตัวใดตัวหนึ่งหมายถึงน้อยที่สุดนะฮะคริปโตคอนโดหรือแม้แต่หุ้นนะหุ้นไทยนะครับเอาหุ้นไทยเลยเนี่ยนะฮะหุ้นไทยคอนโดคริปโตท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรน้อยที่สุดนะครับดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าเรื่องของการที่จะทำให้ฝรั่งนั้นกลับมาซื้อหุ้นไทยอีกครั้งและมองอยู่ในเรดาร์การลงทุนที่ผลตอบแทนไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไปกว่าตลาดหุ้นอื่นๆแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับดังนั้นการขายหลัก หนึ่งแสนล้านบาทสะสมเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อวานนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าฝรั่งยังมีเงินให้ขายเหลือไหมคำตอบคือมีอีกเยอะฮะและที่สำคัญก็คือถ้าสถานการณ์ยังลบต่อในช่วงของที่เหลือกับหกเดือนข้างหน้า ก็น่ากังวลนะครับว่าการขายสุทธิของต่างชาตินั้นจะกลับไปใกล้เคียงเหมือนอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเปล่าที่ขายกันทะลุกว่า สองแสนล้านบาทนะครับตอนนี้มาแล้ว หนึ่งแสนล้านฮะเท่ากับว่าอะไรครับครึ่งทางของการขายสุทธิของนักลงทุนต่างประเทศที่เกิดขึ้นในปีผ่านไปแล้วนะฮะดังนั้นดูแล้วเหนื่อยจริงๆนะครับสำหรับการจะสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับฝรั่งนั้นเขากลับมาซื้อหุ้นไทยกันนะครับ